โอเค เอา
นี่ไงนี่ไง โอ้หนีบมือ
เออโอเค
โอเคเอาถ่ายรูปแล้ว
อ่ะ
ถ่ายรูปให้
โอเค
อ้ำเอ้ย
ถ้าน้องไม่อ้ำก็นอนนะ
Very good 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 จ้า
เบิกขาเป็นแบบ เอาจะเสร็จแล้วหรือเปล่า ทีนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้ก็เสร็จแล้ว เก่งจังเลย
เออตบมือตบมือญาติตบมือ
เห็นไหม
โอ้ยคนตบมือให้น้อง
ตบมือ
เนี่ยตบมือให้ครับ
เ
นิดเดียวน่ะ
ขึ้นเลยเก่งมากครับ
นิดเดียวนะ
เออ
น้องเก่งครับ
เก่งจังเลยทีนี้ นิดเดียวนะ
เอาอีกทีเอาอีกทีอีกที เดียว
นั่น หนึ่งสอง
ทีอีกทีอ้ำ อ้ำ
ครับ
ทีนี้เอาผ้าห่อเด้
ทีนี้เอาผ้าห่อ น้องไม่อยู่นี่นะลูกเอาเกิน
เอากินครับกินกินกิน เอ๊ะเอานับหนึ่งนับหนึ่ง สอง
ยากจะคิดว่าเอา
สาม
กินยายากจังเลยตบมือตบมือ
ครับ น้องอา
ตบดัง
ปรบมือปรบมือ
ๆตบดัง
หมดแล้ว หมดแล้วน่ะน่ะน่ะ
เออ
เลยหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ๆหมดแล้ว
เออ ขึ้นเลยขึ้นเลยหมดแล้วหนึ่งสอง น่า เย้
เย้หมดแล้ว
เออหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว ขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนครับ
อย่างนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เย้
เย้ตบมือเลย
เยี่ยมเยี่ยม
เย้เย้
เยี่ยมเยี่ยม